แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวจังหวัดแพร่เตรียมจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว งาน Phrae Street Craft Festival 2023 เป็นการส่งเสริมจากชุมชน เพิ่มช่องทางการตลาด กระตุ้นเศรษฐกิจช่วงสิ้นปี สร้างมูลค่าเพิ่มทั้งด้านเศรษฐกิจท่องเที่ยวค่ะ โดยเมื่อเย็นวันที่ 27 กันยายน 2566 เวลา 17:30 น. ที่กาดสามวัยเทศบาลเมืองแพร่ มีการแถลงข่าวการจัดกิจกรรมงาน Phrae Street Craft Festival 2023 โดยนายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยนางณัชชา มีจันทร์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยร่วมแถลงข่าวด้วยค่ะ มีผู้ร่วมแถลงข่าวอีก 3 ท่าน คือนายโชคชัย พนมขวัญ นายกเทศมนตรีเมืองแพร่ นายอนันต์ สีแดง ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ นายอดิศร ชัยบุญเรือง ประธานกรรมการหอการค้าจังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นตัวแทนภาคเอกชนค่ะ ซึ่งในวันนี้มีหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐและภาคเอกชนมาร่วมในงานแถลงข่าวด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นครั้งนี้จังหวัดแพร่โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้มอบหมายให้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่ โดยนางเกศกนก เดชมา ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่เป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินงานจัดกิจกรรมค่ะ โดยกำหนดจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 10 และ 11 พฤศจิกายน 2566 ที่บริเวณถนนเลียบน้ำคือ ซึ่งจะมีสินค้างานฝีมือจากชุมชนต่างๆ ทั้งงานผ้า งานเหล็ก งานไม้ งานปั้น งานฝีมือ งานศิลปหัตถกรรม งานฝีมือจากชุมชนต่างๆ ในเขตอำเภอเมืองแพร่และทั้ง 8 อำเภอ รวมทั้งหมด 30 บูธ มาจัดโชว์และแสดง รวมถึงยังมีเวทีการแสดงออกของศิลปะและวัฒนธรรมเมืองแพร่ ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชม และมีกิจกรรมเวิร์กช็อปงานฝีมือต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวสามารถมาร่วมทำได้ด้วยตนเองและเลือกซื้อสินค้า โดยกิจกรรมนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ให้จัดทำเพื่อเป็นการส่งเสริมงานฝีมือศิลปะหัตถกรรมจากชุมชนต่างๆ ได้มีพื้นที่ในการขายและเพิ่มช่องทางการตลาดมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นการกระจายเม็ดเงินรายได้สู่รากหญ้า และนอกจากนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยแต่งแต้มเสน่ห์เมืองแพร่ยามค่ำคืน และยังช่วยเพิ่มกิจกรรมเมืองท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวสามารถมาเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ต่างๆ และสร้างโอกาสให้นักท่องเที่ยวตัดสินใจพักค้างคืนที่จังหวัดแพร่เพิ่มมากขึ้น เพื่อสร้างโอกาสทางการท่องเที่ยว เพิ่มเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวสู่จังหวัดแพร่ เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจควบคู่การส่งเสริมรายได้สู่ชุมชนจังหวัดแพร่ต่อไปค่ะ
แล้วท่านอาจจะภาพนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะตรงกับใจท่านหรือเปล่าคะ นี่คือจากการเพลงหม้อต้มนะคะ ท่านจะได้มานำเรียนกับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ และทุกๆ ท่านที่มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ เพื่อที่จะนำนะคะข่าวสารไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบตลอดจนถึงนักข่าว
ครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยนะครับ ผู้ร่วมเวทีแถลงข่าว พี่น้องนะครับจากจังหวัดลำปางนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนที่จัดงาน แต่เนื่องจากว่าสถานที่เขาเป็น outdoor ทีมงานก็เกรงว่าฝนตกมาปุ๊บก็จะเป็นปัญหา ก็เลยขออนุญาตย้ายมาจัดหน้า 66 นะครับ ซึ่งปีงบประมาณก็เหลือแค่ 3 วันนะครับ รายได้หลักของจังหวัดแพร่นะครับ เป็นรายได้ที่เกิดจากการท่องเที่ยวนะครับ ส่วนหนึ่งเลย 12 เดือนนะครับ ปีนี้กับภาคเอกชนตั้งแต่ผมย้ายมาใหม่ จะครบ 10 เดือน ทำยังไงปีหนึ่งเราจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวสามนี้นะ วันช่วงที่ผมมาท่านเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรม จำได้อยู่ ก็ร่วมหารือกันนะครับ ว่าทำยังไงเราจะอยู่ในยุคของสุโขทัยก็ 700 กว่าปี เขาว่านะ แต่เรายังไม่เจอเหมือนศรีเทพ แวดล้อมนี้คือเราไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ จากหน้ามือเป็นหลังมือ เราอยากคงสภาพที่คนแพร่เป็นอยู่นะ แต่เพิ่มศักยภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวให้ดีขึ้น แหล่งท่องเที่ยวสักแหล่งหนึ่ง แล้วผู้คนเอารถกันขึ้นไป นั่นคือมลพิษจากท่อไอเสียขึ้นไปสู่สถานที่ท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเราจะมีมิติในการบริหารจัดการได้ยังไงนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะย้อนกลับมา ทำไมต้องมี Phrae Street Craft ในเขตฮิมคูเมือง ฮิมน้ำคือนะครับ เรามีถนนสาย จะบอกว่ามีงานจิตรกรรมนะครับ บนผนังบ้านผู้คน เรามีถนนที่สะอาด เรามีคูเมืองที่ใสสะอาด มีน้ำตลอดปี ซึ่งอันนี้เราช่วยกัน ท่านนายกเทศมนตรี เดี๋ยวท่านก็จะได้กล่าวอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาบูรณาการกัน ที่สำคัญเรามีสะพานเนี่ย เดี๋ยวท่านนายกก็คงต้องไปช่วยจะปรับปรุงให้ยังไงนะครับ เดินสุดถนนแล้วนะครับ ได้ดูงานหัตถกรรมแล้ว วันนั้นเราคิดกันเล่นๆ เอานะครับ เดินสุดถนนแล้วก็ขึ้นไปเยี่ยมชมบนเมฆก็ได้ กลายเป็นเซียนเหยียบเมฆไปนะครับ อีกประการหนึ่งที่สำคัญในสตรีทเนี่ย ต้องขอบคุณสภาวัฒนธรรมของจังหวัดแพร่ ท่านพยายามผลักดันนะครับ ท่านเอกชัย วงศ์วรกุล ในฐานะประธานสภาวัฒนธรรม อาจารย์โกมล พานิชพันธ์นะครับ ก็พยายามจะบอกทำยังไงให้จังหวัดแพร่เนี่ยเป็นถนนแห่งตุงให้ได้นะครับ โคมไฟเราต้องคิดถึงจังหวัดลำพูนเขามีโคมนะครับ ลำปางผมไม่แน่ใจนะครับ แพร่ก็อยากจะมีตุงนะครับ เราก็เลยบูรณาการจากทุกตำบลใน 8 อำเภอว่าเราจะผลิตตุงที่มีมาตรฐาน แล้วนำมาประดับในถนนสายนี้ให้เป็นถนนแห่งตุงนะครับ แล้วก็ท่านประธานหอการค้าก็พยายามดัดแปลงให้ตุงเนี่ยมีแสงสีที่สวยงามนะครับ แล้วยืนยันได้เราจะทำ backdrop ให้ทุกคนได้มาถ่ายรูป เจรจาเรียบร้อยหมดแล้ว ใช้ก็เป็นของที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ จะเน้นตรงนั้น แต่ถ้ามันย่อยสลายไม่ได้ เราก็จะมีกระบวนการที่จะนำไปกำจัดนะครับ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีของจังหวัดแพร่ต่อไป ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลแต่เพียงเบื้องต้น
เป็นนะคะ ท่านได้นำเรียนว่าความพร้อมของจังหวัดแพร่ในเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะ แล้วก็ในส่วนของการจัดงานนะคะ ที่จะทำให้ทุกกลุ่มอาชีพทุกกลุ่มนั้นมีส่วนร่วมกันบนถนนสายนี้นะคะ ถึงในเรื่องของเจ้าของสถานที่นะคะ นั่นก็คือถนนสายนี้ริมคูเมืองแพร่นะคะ แล้วก็อยู่ติดกับเมฆนะคะ หรือกำแพงเมืองเก่าแพร่นั้น ในส่วนของเทศบาลเมืองแพร่นั้นนะคะ ท่านก็จะมีนโย
ที่กาดเมฆหิม ทรัพยากรที่เราภูมิใจ แล้วเราก็มีกิจกรรมจัดกาดเมฆหิมคือทุกวันอาทิตย์ แล้วก็จากนโยบายท่านผู้ว่าเนี่ยเราก็พยายามจะมอบหมายให้กับชุดความต่อเนื่องนะครับ ทีนี้อันที่สองก็คือว่าท่านผู้ว่าได้กรุณาจัดอันนี้ครับ เป็นการปลุกให้กระแสของการใช้พื้นที่เนี่ยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ก็คือกาดเมฆหิมคือ แต่ว่ามาใช้เป็นชื่อ Phrae Street Craft ดูว่าพื้นที่ของที่เราจะวางเนี่ยอยู่ขนาดไหน พอขึ้นไปแล้วเราสามารถขึ้นบนกำแพงเมือง แล้วก็เดินบนเป็นวงกลมได้นะครับ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการพื้นที่แล้วก็เรื่องแสงสว่าง แล้วท่านผู้ว่าก็ได้กรุณาจัดงบประมาณซ่อมแซมน้ำพุดนตรีนะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการว่าเรื่องไฟแสงสว่างเนี่ยเราได้ดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของความพร้อมของเทศบาลแพร่เองนะครับ ในเรื่องสถานที่พร้อม ในเรื่องของสินค้าคราฟต์เราก็พร้อมนะฮะ เราจะมีคุณแม่ที่ถักด้วยมือเนี่ยอยู่ทางซ้ายของท่านผู้ว่าเนี่ยนะครับ อันนี้เราทำกับมือให้เห็นเลยครับ แล้วก็เป็นของที่ ถือว่ามีคุณค่าที่แบบออกจากแนวคิดแล้วจะไม่มีการซ้ำที่ไหนอีกเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะมาต่อเนื่องได้ แล้วก็คงจะตรงคอนเซ็ปต์ที่ท่านผู้ว่าได้วางไว้ว่าให้ชุมชนเขามีโอกาส นอกจากเทศบาลแพร่แล้วชุมชนอื่นๆก็จะมีส่วนร่วมเข้ามาในส่วนของเราด้วยนะครับ นอกจากความเป็นเมืองเก่าพันกว่าปีแล้วเนี่ยนะครับ นั่งรถรางเที่ยวทางคุณตาในเรื่องความพร้อม ไม่มีปัญหาครับพร้อมครับท่านผู้ว่าครับ
ในส่วนของเทศบาล
กรรมด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเรื่องของวันท่องเที่ยวโลกเราก็เลยร่วมกับทางจังหวัดแพร่นะครับแล้วก็สภาอุตสาหกรรมหอการค้าหน่วยงานต่างๆรวมไปถึงฝั่งจังหวัดลำปางนะครับ โดยมีอสมทลำปางไปถึงนักท่องเที่ยวนะครับกลุ่มนุ่งซิ่นลำปาง นั่งรถไฟมาครับท่านว่าโดยรถไฟนะครับก็เป็นการเดินทางระยะสั้นอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับในเรื่องของการเดินท่านผู้ว่าด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาท่านผู้ว่าได้จัดส้นเรื่องท่องเที่ยวทางรถไฟนะครับเด่นชัยบ้านปิ่นเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็เป็นศักยภาพอย่างหนึ่งที่จังหวัดแพร่เรามีนะครับรวมไปถึงเรื่องของ แผนงานโครงการต่างๆของจังหวัดแพร่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการที่เราอยากให้ ตลอดทั้งปี 365 วัน 12 เดือนนะครับไปสู่เป้าหมายนะครับเรื่องของรายได้จากการท่องเที่ยวครับอันนี้ก็คือก็ เป็นคำมั่นสัญญาร่วมกันนะครับหัวหน้าส่วนทุกท่านนะครับรวมไปถึง ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าจากการที่ท่านผู้ว่าได้นำเรียนแต่ต้นนะครับว่าปีนี้เนี่ยขนาดว่าเรายังไม่ถึง ห่วงเวลาที่ตัวเลขที่เราเกินรายได้หรือเกินเป้าหมายแล้วเรายังมีเวลาอีก3 เดือน เพราะฉะนั้นในปี 2567 นะครับก็ถือว่าเป็นปีปฏิทินที่จะเป็นเรื่องของความท้าทายนะครับเรื่องของการที่เราสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นเรื่องของฟรีวีซ่าที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะเดินทางไปได้ทุกเมืองนะครับ
เป้าไว้แต่ปีหน้านะคะ 4,000 ล้านแน่นอนเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าจะไปทำเพื่อจังหวัดแพร่และเราก็ถึงเป้าหมายในส่วนของปีนี้ขอเสียงปรบมือกับท่านดังๆด้วยค่ะ และปีหน้าท่านจะถึง 4,000 ล้านปรบมือดังใจค่ะ มุ่งมั่นไปด้วยกันแน่นอนนะคะค่ะและเพราะนั้นในส่วนนี้ดิฉันขอเรียนถามคุณอดิศรชัยบุญเรืองประธานหอการค้าจังหวัดแพร่ถึงความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวในส่วนของภาคเอกชนค่ะด้าน
ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่นะครับแล้วก็ ขอต้อนรับ นักท่องเที่ยวจากลำปางอีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับที่วันนี้ มาเที่ยวเมืองแพร่นะครับ สำหรับภาคเอกชนนะครับ ผมในฐานะประธานหอการค้านะครับเราก็เรียกว่าในภาคเอกชนเนี่ยเราก็มีความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับมี ทั้งสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ สภาอุตสาหกรรมนะครับ ต้องบอกว่าปีนี้เราถือว่าภาคเอกชนเนี่ยครับ เราดีใจมากเลยนะครับ ที่ท่านผู้ว่าชุติเดชนะครับ ได้มีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว และเห็นตัวเลขอย่างชัดเจนนะครับ ที่เข้าสู่จังหวัด นั่นหมายความว่าในภาพรวมอะครับ เม็ดเงินมันเพิ่มเข้ามาในเศรษฐกิจจังหวัดแพร่ เงินหมุนเวียนขึ้นนะครับ การท่องเที่ยวดีขึ้น ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับ ต้องขอบคุณหน่วยงานราชการต่างๆ นะครับ หลายหน่วยงานนะครับที่จัดกิจกรรมต่างๆ ขึ้นมานะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องเกิดจากนโยบายของท่านผู้ว่าด้วยนะครับ ก็เราในฐานะภาคเอกชนเนี่ยก็ยินดีให้ความร่วมมือนะครับ โรงแรมไหนมีโปรโมชั่นพิเศษก็จะจัดมานะครับ กำลังเรียบเรียงรายชื่ออยู่ ก็มีบางโรงแรมก็จะให้เป็นส่วนลด บางโรงแรมก็จะให้เป็น gift voucher นะครับ หรือสิทธิพิเศษนะครับ ก็จะมีโรงแรมหลายเกรดมากนะครับ ที่ตามสไตล์ของนักท่องเที่ยวนะครับ รวมถึงโฮมสเตย์ เดี๋ยวนี้เราก็มีโฮมสเตย์บ้านนาคูหานะครับ ที่ติดอันดับนะครับ แล้วก็
กลุ่มต่างๆ ไม่เน้นในเรื่องการค้า งานถนนเส้นนี้จะเป็นงานถนนที่แสดงงานฝีมือของพี่น้องประชาชนนะครับ อย่างเงี้ยเสื้อท่านเพราะอันนั้น ผมเนี่ยเอากางเกงเก่ามาปะนะครับ เอากางเกงขาดๆ มาที่ไม่ได้ใช้เนี่ย เขาได้เอามาปะมางานฝีมือเนี่ย ใส่ไปมีแต่คนทักนะครับ เงินผูกเชือกหรือใส่กระดุม จริงๆ ไม่ใช่ นี่ก็หม้อห้อม นี่ก็หม้อห้อม หม้อห้อมคืองานย้อม งานย้อมสีจากห้อมเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวนี้เป็นงานศิลปะทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เลยบอกว่าเนี่ยเราเลยมีกรอบความคิดเนี่ย แล้วเราก็คิดตลอดนะตอนนี้นะครับ ว่าอีก 12 เดือน 11 เดือนข้างหน้าเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมที่จะแทรกเข้าไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะผมเรียนได้เลย ถ้าทำเฉพาะในเมืองเนี่ย อำเภอหนองม่วงไข่ก็ไม่มีกิจกรรม คนก็ไม่รู้จักนะครับ ผมก็ขอท่านเกษตรท่านทำมาเลย ทำแปลงพริก เดี๋ยวให้คนไปถ่ายรูป ปลูกทิ้งเลย แต่ทำให้สวยเลย ให้รู้ว่าพริกหนองม่วงไข่ ทำไงเป็นถนนที่แสดงงานฝีมือ ฝีมือจริงๆ ให้มานั่งเย็บปักถักร้อยให้ผู้คนได้เห็นนะครับ และการเจรจาในเรื่องงานในอนาคตเดี๋ยวตาม ผมเชื่องานมาก่อน แล้วเดี๋ยวลูกค้าอะไรก็จะตามมาในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับ ไม่ได้พูดแค่ท่องเที่ยวนะ เมื่อกี้ท่านธนาการท่านติดธุระท่านออกไป ท่านไปถามว่าโอท็อปปีนี้มูลค่าของการยอดขายโอท็อปสูงขึ้นเท่าไหร่ เกษตรเท่าไหร่ ตอนนี้จะมายอมแพ้ลองกองนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่า
จากขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ท่านนายกโชคชัย พนมขวัญ นายกเทศมนตรีเมืองแพร่ค่ะ ขอบคุณท่านอนันต์ สีแดงนะคะ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ และก็คุณอดิศร ชัยบุญเรือง ประธานหอการค้าจังหวัดแพร่ค่ะ ค่ะ ท่านสื่อมวลชนมีอะไรจะสอบถามไหมคะในช่วงนี้ เรียนเชิญค่ะ ไม่มีนะคะ พี่ๆ สื่อมวลชนบอกว่าได้รายละเอียดครบถ้วนนะคะ ที่จะนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบค่ะ ในโอกาสนี้ก็คงจะเป็นการมอบของที่ระลึก ลำดับต่อไปค่ะ มอบกับท่านอนันต์ สีแดงนะคะ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ มอบให้กับคุณอดิศร ชัยบุญเรือง ประธานหอการค้าจังหวัดแพร่ค่ะ และลำดับต่อไปนี้นะคะ ก็จะขอการจังหวัดแพร่ค่ะ มอบขอบคุณท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่ ท่านณัชชา มีจันทร์ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะบันทึกภาพร่วมกันนะคะ และขึ้นบันทึกภาพสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนนะคะ ขอเสียงปรบมือขอบคุณค่ะ และก็อีกส่วนราชการและภาค